Call my lawyers โทรหาทนายฉัน Daily Laws for Daily Life.
รายการพอดแคสต์ที่จะมาชวนคุณคุยเรื่องกฎหมายเหมือนคุณนั่งคุยกับเพื่อนทนายของคุณเองครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน วันนี้คุณอยู่กับผมภูมิภูมิพงศ์คนเดียวนะครับ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้คือตอนเช้าผมตื่นมาเว้ย แล้วผมก็ scroll แบบมือถือใช่ป่ะ คือยังไม่อยากลุกออกจากเตียง ก็คือนั่งอ่านอะไรใน Facebook ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ผมไปเจอ Facebook Page หนึ่งมา ชื่อเพจทนายพรีหมี อ่า อันนี้ผมจะ shout out name ให้เขาเลยนะ คือเขาก็มีคอนเทนต์นะครับ ที่เขียนเกี่ยวกับ Taylor Swift เออซึ่งเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจและถูกจริตของผมเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือเขาได้พูดถึงแหละว่าตัวอย่างที่เราถ้าท่านใดเป็นแฟนเพลงของ Taylor เนาะ ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเขาเนี่ย เหมือน จะมีปัญหากับค่ายเพลงที่ทำเพลงให้เขาในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าผมเข้าใจผิดเนี่ยค่ายเพลงชื่อ Big Machine Record อ่ะ คือค่ายเพลงเนี้ยเหมือนว่าเขาจะสนิทกับฝั่ง Kanye West หรือฝั่ง Justin Bieber ที่เหมือนเขาทะเลาะกันหรือเปล่าอันเนี้ยเป็นเรื่องในอดีตเนาะแล้วคราวนี้เขาว่าถือลิขสิทธิ์ในเพลงจำนวนหนึ่งแหละของ Taylor Swift น่าจะหกอัลบั้ม ก็คือถือไว้แล้วคราวนี้ตัว Taylor เนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้าเฮ้ยเราก็ไม่ชอบหน้าคุณอะแล้วคุณก็ไม่ยอมขายลิขสิทธิ์คืนให้เราสักทีใช่ไหมครับคือตัว Taylor เนี่ยเหมือนเหมือนพยายามจะขอลิขสิทธิ์คืนก็คือไปขอซื้อคืนแหละแต่ทางค่ายเพลงจะให้ทำไมอ่ะคุณผมพูดจริง Taylor Swift เนี่ยมีคนฟังเยอะมากเลยนะซึ่งผมเองในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีชื่อของ Taylor Swift เนี่ยติดเป็นศิลปินห้าอันดับใน Spotify เหมือนกันก็ก็ตลกดีที่ตัวเองเปิดมาอ้าวกูมี Taylor ด้วยว่ะอ่ะแล้วคราวนี้อย่างที่ผมบอกครับคือตัว Taylor เนี่ยเหมือนเพลงที่เขาเคยอัดไปแล้วอ่ะก็กลายเป็นลิขสิทธิ์ของเจ้าของค่ายใช่ไหมตัวเขาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเออก็ไม่อยากให้เพลงตัวเองไปทำเงินให้คนที่ตัวเองไม่ชอบหน้าแหละเนาะเขาก็เลยบอกเอองั้นขอซื้อคืนแต่ก็ไม่มีการซื้อคืนเกิดขึ้นคราวนี้เขาก็มานั่งคิดครับว่าเอ้ย แล้วเราจะปล่อยให้มันใช้เพลงของเราไปยังไงดีวะอะไรเงี้ยอืม คราวเนี้ยเขาก็ผมเดานะผมเดาผมเดาว่าเขาน่าจะไปปรึกษากับนักกฎหมายแหละเนาะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใช้ความรู้ความเข้าใจทางกฎหมายที่เป็นกฎหมายเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ระดับหนึ่งอ่ะก็ตกลงกันว่าเฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวกูอัดเพลงใหม่เลย อัดเพลงใหม่เหมือนเดิมนี่แหละแล้วก็ปล่อยลงใน Spotify ปล่อยลงใน YouTube ปล่อยในทุกที่เว้ยโดยให้คนมาฟังในเวอร์ชันใหม่ของตัวเองและให้เวอร์ชันเก่าเนี่ยไม่ได้ทำเงินให้กับบริษัทเดิมอ่ะคราวนี้คุณก็จะสงสัยแล้วว่าเอาคุณภูมิแล้วค่ายเพลงเดิมเนี่ยที่เขาอัดเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไม่ใช่หรอถ้ามาอยู่ดีเทเลอร์จะอ้าวมาอัดเพลงใหม่อย่างเงี้ยทำได้ไงอ่ะมันไม่ละเมิดลิขสิทธิ์หรออืมคราวนี้ผมก็จากที่ผมเจอโพสต์นี้ใช่ไหมครับของเพจทนายพรีหมีเนี่ยเขาก็ refer ไปถึงอีกบทความนึงซึ่งผมชอบมากเขาไปอ่านแล้วรู้สึกว่าโห คนที่แบบคิดแบบแง่มุมนี้ออกมาได้เนี่ยก็ค่อนข้างเก่งเนาะแล้วก็ค่อนข้างเข้าใจถึง กฎหมายลิขสิทธิ์แบบค่อนข้างค่อนข้างแน่นระดับหนึ่งอะเนาะก็คือเดี๋ยวเรามาอธิบายกันว่าเขาทำได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเริ่มจากชื่อบทความก่อนโดยบทความเนี่ยครับชื่อว่า Explaining Taylor Swift's Re-Recordings Under the Copyright Law นะครับเขียนโดยคุณนาโอมิเซนเทลานะครับเขียนเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาปีนี้แหละครับผมก็เขาก็ได้อธิบายให้ฟังเนาะว่าเออเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าในตามกฎหมายอเมริกาเนี่ยนะครับผมซึ่งจริงๆกฎหมายไทยก็ใช้เบสเดียวกันนะคือการที่คุณจะทำเพลงเนี่ยคือคือเพลงเนี่ยหนึ่งเพลงมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างมันประกอบด้วยถ้าตัวเพลงเพียวๆนะมันประกอบด้วยสองอย่างก็คือเนื้อเพลงเนาะเนื้อเพลงเนี่ยตามกฎหมายเราให้เป็นงานเอ่อตัวเขาเรียกงานวรรณกรรม literature นะครับตามกฎหมายไทยก็เป็นอย่างนี้อ่าเนื้อเพลงคนคิดก็ได้เป็นอ่าผู้สร้างสรรค์ไปก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไปนะครับผมและส่วนงานดนตรีอ่าที่เขามามีดนตรีการทำมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นของเขาเรียกงานดนตรีกรรม นะครับก็ตามกฎหมายก็จะเป็นของที่จัดการเรียบเรียงเรื่องดนตรีไปนะครับแต่พอเราเอาสองอย่างอ่ะมารวมเข้าด้วยกันคือคนเล่นดนตรีเนี่ยก็จะมีทำเพลงเนี่ยมันต้องเป็นทั้งเนื้อเพลงแล้วก็ทั้งดนตรีเนาะเราจะเรียกอันเนี้ยว่าพวกสิ่งบันทึกเสียงอ่าเป็นแบบสิ่งบันทึกนะครับผม หรือภาษาอเมริกาเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า recording sound right หรือว่า mastering right อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็คือเป็นคือเหมือนลิขสิทธิ์ในการอัดเพลงอ่ะเราใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมซึ่งเขาเข้าไปค้นกันลึกๆเนี่ยเท่าที่เข้าใจเนี่ยเขาก็บอกครับว่าอ้าวไอการที่เห็นว่ามีคนอัดเพลงของ Taylor Swift เนี่ยที่ Taylor Swift เนี่ยเขาเป็นคนแต่งเพลงเองเขียนเพลงเองทำดนตรีเองอ่ะเขาก็เลยมองว่าไอ้ลิขสิทธิ์ฝั่งทางด้านเนื้อเพลงเนี่ยครับผมหรือทางด้านเพลงเนี่ยมันอยู่ฝั่ง Taylor Swift นะครับแต่ไออัดเสียงออกมาเนี่ยมันเป็นของค่ายก็คือเป็นของ Big Machine Record อ่ะคราวนี้พอเขามาดูกันลึกๆเฮ้ย อย่างนี้เราก็สามารถอัดเพลงได้ใหม่สิเพราะเราถือลิขสิทธิ์หมดเลยอ่ะนะครับคราวนี้เขาก็ไปอัดเพลงมานะครับเป็นอัลบั้มใหม่ที่ชื่ออัลบั้มว่า หนึ่งเก้าแปดเก้า วงเล็บ Taylor Swift Version ซึ่งเป็นการอัดเพลงเก่ามาหมดเลยเว้ยคือโคตรเจ๋งอ่ะคือเอาเพลงเก่ามาอัดใหม่ในอัลบั้มนี้หมดเลยแล้วให้เราได้ฟังจากอัลบั้มนี้แทนซึ่งแต่ละเพลงที่เขาเคยอัดก็เป็นเพลงที่เขาเคยอัดมาแล้วเรื่องเพลงดังของเขานี่แหละครับและเขาก็จะต่อท้ายอัลบั้มเนาะด้วยการวงเล็บว่าเป็น Taylor Swift Version เพื่อให้คนไม่ได้งงนะว่าเฮ้ยมันเป็นแบบเวอร์ชันเก่าที่เป็นของค่ายเก่าหรือเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ Taylor Swift เนี่ยเพิ่งอัดเข้ามาใหม่ นะครับผมอ่ะคราวนี้พอเขาอัดขึ้นมาเว้ย แล้วก็ปล่อยเพลงใช่ป่ะตอนนี้ยังไม่ยังไม่เกิดคดงคดีความกันซึ่งแต่ผมว่าไม่น่าจะเกิดครับอ่ะคำถามคือแล้วเขาใช้แง่มุมกฎหมายตรงไหนล่ะในนี้เขาก็อธิบายนะครับตามบทความเนี่ยนะครับคุณนาโอมิเขาอธิบายให้ฟังว่ามันมี loophole หรือว่ามีช่องว่างทางกฎหมายอะไรบ้างที่เขาใช้ในมุมนี้นะครับผมคือตามกฎหมายของอเมริกาเนี่ยมันก็บอกว่าการที่เราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนาะในในอ่าอันนี้ในมาตราที่หนึ่งร้อยหกนะครับเป็นพรบลิขสิทธิ์เนาะ Copyright Act ของที่อเมริกาเขาบอกว่าเออในการที่คุณแบบเป็นจะบันทึกเสียงบันทึกสิ่งขึ้นมาเป็น mastering record เนี่ยหรือว่าเป็นสิทธิ์ในการที่คุณเป็นเจ้าของของ record นั้นๆนะครับผมการอัดเสียงนั้นๆบันทึกเสียงนั้นๆเนี่ยคุณสามารถห้ามคนอื่นเนี่ย ไม่สามารถนำเพลงที่คุณอัดไปแล้วเนี่ยไปใช้ได้ <coughs> ฟังให้ดีนะครับนำเพลงที่อัดไปแล้วอ่ะในในสิ่งที่คุณบันทึกแล้วอ่ะไปใช้ได้เว้ยคือถ้าสมมุติว่าในเรื่องเนี้ย Taylor Swift เนี่ยเอาเพลงเก่าของตัวเองที่เคยอัดไปแล้วกับค่ายดังกล่าวไว้นะครับผมมาใช้ด้วยการตัดส่วนใดส่วนหนึ่งไปรีมิกซ์อ่าสมมติว่า Taylor Swift รู้สึกว่า ฉันอยากได้เพลงเก่ามาทำในจังหวะแบบสามช่าเว้ยก็คือเอามารีมิกซ์ใหม่เป็นตัว record เดิมนะครับ recording เดิมเป็นตัวอัดเสียงเดิมเนี่ยแล้วมา record เป็นแบบสามช่าตึงๆโป๊ะตึงๆอะไรเงี้ยกันเนี่ยนะครับผมหรือมีเสียงดนตรีแบบป้อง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 อย่างเงี้ยอันเนี้ย Taylor Swift เนี่ยก็จะโดนเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์เว้ยหรือ Taylor Swift เนี่ยก็เอาแบบบางส่วนของเพลงเดิมอะไปใช้เช่นเขาไม่ได้อัดใหม่ทั้งหมดอย่างเงี้ยก็จะโดนนะครับถ้ามีการใช้ส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมดเนี่ยเพื่อการที่มาอ่าทำเป็นเพลงใหม่อย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์แต่สิ่งที่ Taylor Swift ทำเนี่ยครับผมกับอัลบั้มหนึ่งเก้าแปดเก้า Taylor Swift Version เนี่ยก็คือการเล่นใหม่หมดเลยเว้ยเล่นใหม่เหมือนเดิมเลยนะเพราะตัวเองเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของเนื้อเพลงแล้วแล้วดนตรีอยู่แล้วไงเขาก็เล่นใหม่หมดเลยเว้ยแล้วก็เขาก็อัดใหม่ทุกอย่างไปหมดเลยอ่ะแต่ทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะอ่ะอาจจะมีอะไรผิดพลาดนิดนึงแหละไม่ใช่ผิดพลาดสิแตกต่างนิดนึงแหละคุณเป็นถ้าคุณเป็น swifty อย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้เนาะแต่ผมฟังผมว่าไม่ไม่ค่อยรู้ว่ามันมีอะไรแตกต่างหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบแม่นเรื่องดนตรีขนาดนั้นนะครับก็พอเขาอัดออกมาคราวเนี้ย มันก็กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ใกล้เคียงเดิมแต่ไม่ได้อัดด้วยค่ายเดิมอ่ะอาจจะไม่คนละตัวหรืออะไรก็ตามที่ต่างกันไปเนี่ยก็เลยทำให้ Taylor Swift เนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่อัดใหม่เว้ยอัลบั้มหนึ่งเก้าแปดเก้าเนี่ยโคตรเจ๋งคือคราวนี้ Taylor Swift เนี่ยก็สามารถอัดหรือใช้เพลงตัวเองได้ที่ตัวเองเพิ่งอัดใหม่เนี่ยเปิดให้คนฟังได้ไม่ต้องให้แบบคนที่เขาฟังเนี่ยไปฟังกับค่ายเก่าให้โดนแบบเหมือนสูบเลือดสูบเนื้อเนาะในวงเล็บอันนี้แฟนคลับเขาเขียนกันนะเออเขาก็สามารถทำขึ้นมาได้คราวนี้ครับผมถ้าฟังก็รู้สึกว่าอ้าวคุณภูมิทำอย่างนี้มันก็เหมือนหัวหมอหรือเปล่าวะตอนแรกอาจจะมีการเซ็นสัญญงสัญญาอะไรไว้ตรงนี้เอาจริงเราพูดถึงว่าลึกๆระหว่างเขาเนี่ยเราไม่รู้เนาะแต่ผมเชื่อว่าหลังจากมีการอัดและปล่อยอัลบั้มนี้ออกมาเนี่ยมันน่าจะเกิดการฟ้องร้องหลังจากนี้นะครับตอนนี้มีการปล่อยอัลบั้มนี้แล้วแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่ามีการฟ้องอะไรยังไงถ้ามีเดี๋ยวเราอัปเดตให้นะครับผมก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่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 ถ้าจะพูดให้มันแบบค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับชีวิตประจำวันเราหน่อยนะครับถ้าฟังอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณภูมิมันไม่เห็นผิดเลยเลย Taylor Swift เนี่ยเขาอาจจะร้องอะไรก็ได้เนาะเพราะเขาเป็นเจ้าของเพลงเหมือนทุกวันนี้เรายังเห็นคนแบบ cover เพลงอยู่เลยอ่ะเราต้องบอกกันว่าการ cover เพลงเนี่ยครับผมจริงๆแล้วเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงตามกฎหมายของอเมริกาเนาะกฎหมายไทยนี่ก็ผิดนะครับผมเพราะว่าคนที่เขา cover เพลงอ่ะเขาไม่ใช่เจ้าของอ่าลิขสิทธิ์ของเนื้อเพลงหรือว่าที่เป็นวรรณกรรมเนาะหรือดนตรีที่เป็นดนตรีกรรมเนี่ยเขาไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์นะครับการที่เขาเอามาทำซ้ำอ่ะก็คือการเล่นซ้ำเนี่ยนะครับผมหรือร้องซ้ำหรือเอามาดัดแปลงก็คือทำเป็นเวอร์ชั่นอื่นอะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยมันก็ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของเจ้าของ แต่ถามว่าทำไมล่ะคุณภูมิ ถ้าคุณภูมิบอกว่ามันมันละเมิดลิขสิทธิ์ทำไมมันถึงยังมีอยู่บนอินเทอร์เน็ตเยอะแยะไปหมดนะครับ มันจะมีข้อยกเว้นบางอย่างครับ คือการที่เราทำขึ้นมาเนี่ย โดยไม่กระทบต่อสิทธิ์ของเจ้าของเนี่ย หรือเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับผม เช่น เราอาจจะ cover เพลงเว้ย แต่เราอ่ะไม่ได้เปิดทำแบบให้มันหาเงินได้อ่ะ ไม่ได้เก็บรายได้จากวิว ไม่ได้เปิดให้คนมา donate หรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับผม มันก็อาจจะ เป็นข้อยกเว้นดังกล่าว แต่ผมฟันธงให้ไม่ได้นะ เพราะมันไม่เคยมีคดีในศาลฎีกามาก่อน แต่ตามแนวคิดผมคิดว่าถ้ามีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น นะครับ ว่ามีคนหนึ่งอัปโหลด วิดีโอที่เป็น cover ลงอินเทอร์เน็ตของเพลงที่มีลิขสิทธิ์ คนเนี้ยถ้าสมมติเขาไม่ได้เปิดทำรายได้ คือไม่ได้เปิดให้ มีการนับยอดวิวและจ่ายเงินจาก YouTube หรือจากแอปต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเขาน่าจะไม่ผิด คือเขาไม่ใช่เขาน่าจะไม่ผิดสิ เขาน่าใช้ข้อนี้เป็นข้อต่อสู้ แต่กลับกัน ถ้าสมมติว่าเขาเปิดให้แบบอ่าเก็บเงินจากวิดีโอนั้น อันเนี้ยเต็มตีน ก็ไม่น่าจะแก้หลุดนะครับสำหรับข้อตัวอย่างตรงนี้ อ่ะ คราวนี้เอาไว้ง่ายแล้ว คุณก็รู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่ Taylor Swift ทำกับไอ้การ cover เนี่ยมันต่างกันยังไง มันต่างกันตรงที่เขาเนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไง ในเนื้อเพลงกับดนตรี เขาก็มาเหมือน mastering ใหม่ มาอัดใหม่ record ใหม่ เขาก็ใช้ตรงนั้นในการเผยแพร่งานของเขา โดยไม่ได้ใช้งานเดิม มันเลยอาจจะเข้าข่ายได้ว่าตัวเองไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ แต่อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นแค่ทฤษฎีทางกฎหมายเนาะ ที่เราเห็นจากมุมมองปัจจุบันแล้วกัน แต่ถ้าหลังจากนี้มีการฟ้องร้องอะไรเกิดขึ้น เรามาว่ากันอีกที ที่รู้จักทนายคุณแล้วครับผมว่าการ Taylor Swift เนี่ยอัดเพลงใหม่เนี่ย มันก็เป็นเพลงเดิมนั่นแหละ แต่ใช้ลิขสิทธิ์ของตัวเองในด้านของเนื้อเพลงแล้วก็ดนตรีนะครับผม เอานี้แล้วกัน คุณเป็นสวิต swifty เนาะ swifty ผมเรียกถูกใช่ไหมคุณเป็น swifty เนี่ย คุณก็เลือกละกันว่าคุณจะฟังแบบไหน ถ้าคุณอยากสนับสนุน Taylor Swift คุณก็บอกโอเค ฉันก็ฟังวงเล็บ Taylor's version แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่อะฉันอยากสนับสนุนค่ายเพลงเดิม คุณก็ฟังปกติที่ไม่มีวงเล็บแล้วกันนะครับผม ก็ลองฟังดูแล้วกันว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่านะครับ วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วเชิญคุณออฟครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะสนุกไปกับพวกเราใน episode นี้ หากท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะ สามารถติชมฝากหาพวกเรา Call My Lawyers ได้ที่เพจ Facebook YouTube หรือช่องทางที่ท่านรับฟังอยู่ในขณะนี้ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Daily laws for daily life. Daily laws for daily life.